สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC หมอลำเพชรลำเพลินที่รักสุขุมสุขนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 official ครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขณะนี้เวลาประมาณ3 โมงเช้าครับพี่น้องครับ9 นาฬิกานะพี่น้องเด้อ ลุงตู่กะ ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่ครับวันนี้ครับหลังจากที่ถ่ายคลิปไปแล้วกลับไปบ้านผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดโทรมาให้ไป หาเครื่องเมียงให้ ก็เลยไปหาเครื่องเมียง หาเครื่องเมียงแล้วแล้วกันมันก็สิเอามาส่งก่อนครับถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ อยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับพี่น้องครับพบกันวันนี้ วันเสาร์ที่ 17 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 ครับพี่น้องครับเนี่ยมาแล้วมาแล้วโต๊ะจีนมาแล้ว โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานโต๊ะจีนครับผม จากไสครับนี่ครับ
โคราชครับผม
มาจากโคราชโอ้คือมาไกลแต่จากโคราชนี่ ป่า เดินทางจากโคราชเอาทีมงานมากี่คนครับวันนี้ครับ
มา6 คนนะ
6 คน แล้วไอ้ ทั้งหมดมีกี่โต๊ะทั้งหมด
อันนี้20 โต๊ะครับ
ทั้งหมด20 โต๊ะโอ้โต๊ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเริ่มงานกี่โมงครับนี่ครับ
ในใบเห็นแจ้งว่าประมาณ6 โมง
6 โมงเย็น
5-6 โมง
โอ้เลิกเนี่ย เลิกกี่โมง
ก็แล้วแต่เจ้าภาพอะ
แล้วแต่เจ้าภาพโอ้มาแล้วนะพี่น้องเอ้ย โต๊ะจีนมาจากโคราชขึ้นมาไก่เลยพี่น้องครับนี่โต๊ะจีนทางนี้ บัวเงินโต๊ะจีนซิ่งป้าพี่น้องครับนี่บ่แม่นธรรมดาครับมาแล้วมาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็ถามผู้บริหารอยู่ครับผู้บริหารกำลังอาบน้ำอยู่ครับว่าสิเอาหม่องไหนหม่องไหน มาฮอดจอดถึงหาก็มาฮอดครับนี่ นำหลังกันมาครับนี่ตอนนี้ก็มาฮอด พร้อมเลยครับพี่น้องครับนี่ครับนี่อย่างครับพี่น้องครับบริการงานโดยลุงตู่วันนี้ครับไปคนเดียววันนี้ครับพี่น้องโอ้ กว่าสิได้มาครับอ้อมที่อ้อมแดนครับตอนนี้ว่าจะเป็นข่า ตะไคร้ครับนี่ มะยมครับพี่น้องครับนี่มีฮอดมะยม มีฮอดหมัก เดือมีฮอดหมักเฟือง อันดอกแค่ โอ้หลายอย่างนะครับแล้วก็หมักกระโดนก็มีครับผักกระโดนเคยเห็นว่าพี่น้องผักกระโดนครับนี่ มีกล้วยพร้อมครับนะครับนี่ เพียบเลยครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวจะโปรดติดตามผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดสิเฮ็ดจังไดต่อครับพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังว่าสิมอบหมายให้เพิ่นไปอาบน้ำก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนพี่น้องครับโอ้ ตอนนี้เมื่อคืนฝนตกแห้งครับโอ้ยเละหมดแล้วครับพี่น้องเนี่ย เอาตอนนี้ก็ท้องฟ้าเปิดแต่ละฝนก็เศร้าตกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้คือสิบ่มีหยังนะครับเพราะว่าเมฆหนาๆบ่มีครับมีแต่เมฆบางๆจางๆแล้วเจอแสงแดดตอนนั้นมันก็ละลายหมดแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ ตอนนี้เพื่อนอีสานก็นอนพักผ่อนอยู่ครับบ่รู้ว่ามาฮอดจักโมงจักยามครับแต่ว่ามาฮอดจอดถึงแล้ว เวทีเฮาก็พร้อมแล้วตอนนี้เหลือแต่ไฟครับ เหลือแต่แผนกไฟแผนกเครื่องเสียงตอนนี้ครับว่าเพื่อสิเอาจังไหนจังไหนจะโปรดติดตามตอนต่อไปครับ ส่วนความสะอาดกับป้าอ้วนกับมา เฮ็ดไปรอบนึงแล้วเมื่อเช้านะครับนี่ เอาพ่อข้าวก่อนส่วนที่เหลือก็จังว่ากันครับตอนนี้เพิ่งเก็บออกไปทางข้างมาแล้วครับ เดี๋ยวมีเวลาจะมาจัดการอีกเทื่อนึง ตอนนี้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ FC รวมพลังใจครับพี่น้องครับตอนนี้โล่งซ้อมเฮาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ FC สุขุสุขท่านขอบคุณมากมายครับนี่เป็นรูปเป็นร่างกันมาเรียบร้อยแล้วครับนี่พร้อมจวดแล้วครับนี่โอ้ย เป็นห่มเป็นเงาแล้วครับวันนี้ครับไม่ต้องย่านฝนย่านแดดครับ โรงซ้อมแล้วก็มีโดม รูปน้อยพร้อมครับนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วครับเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ได้ดีแล้วครับพี่น้องครับสิ่งดีๆกำลังจะตามมาครับ ส่วนน็อกดาวน์ครับบ่รู้ว่าผู้ใดสิเป็นคนได้อยู่และน็อกดาวน์ครับพี่น้องต้องเบิ่งก่อนครับว่าจะเป็นจังไดต่อนะพี่น้องเนาะ เอากับบรรยากาศตอน3 โมงครับพี่น้องครับตามเมืองตูมาเบิ่งครับโรงครัวเฮา โรงครัวเฮาก็กะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำปกติไปธรรมดาก่อนครับเพราะว่า โต๊ะจีนเฮาก็ประมาณ6 โมงแลงครับเพื่อจะได้เริ่ม นี่ปลาอ้วนโอ้อาบน้ำแล้วป้า อาบน้ำแล้วบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ยกวาดดินอยู่แต่เช้าครับพี่น้องครับ เมื่อยแล้วออกเรียบร้อยแล้ว
พอพยานั่นลกมาบอกเขาเจ้า
ไปครับ
พอพยาบาล
เป็นยัง
นี่ไงรถเขาเจ้าบ่มีหม่องว่าสิ
เพิ่นอาบน้ำอยู่ครับเนี่ยครับ
นั่นแหละเพิ่นบ่ฮู้จักว่าหม่องสิจอดหม่องใด
ครับครับเดี๋ยวเพิ่นอาบน้ำแล้วกัน
อาบน้ำอยู่บ่
ครับผมครับผม ครับ ครับพี่ก็สิเป็นน้องสมาย โอ้ไปตลาดมาแล้วครับยายเจ้ยครับวันนี้ นานแม่ครัวแจ๋วมาแล้วสวัสดีแม่ครัวแจ๋วสวัสดีเจ้ยสวัสดีสมายนะครับเริ่มทำความสะอาดแล้วแม่ครัวเฮาเนี่ย มื้อนี้ก็สิไปได้ของมาหลายอย่างมื้อนี้จะทำเมนูอะไรบ้างวันนี้ครับ โอ้รู้สึกว่าจะเป็นไก่ ขนมจีนน้ำยาหรืออะไรเนี่ย สมายทำอะไรกินสมาย
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานไก่ครับพี่น้องครับ เอา จวดๆ ตอนนี้กับพ่อครัวเฮาครับโอ้ยเริ่มทำความสะอาดแล้วพ่อครัวไม้ก็สุดยอดครับพี่น้องนี่ ทำงานหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
สุดยอดสุดยอดทางพี่ก็จะเป็น โฆษกพ่อพญาอุเทนครับพี่น้องครับนะครับโอ้อันนี้ไม่อย่างนึกว่าของกัน
สวัสดีครับ มัน
ขอ
เครื่องดื่ม
งรถอันของพี่อุเทน
ครับผม
คือเครื่องดื่มอะไร
มีน้ำส้มสดน้ำส้มคั้นสดครับมาให้ทีมงาน
คือเอามาขาย
ครับบริการราคากันเอง
โอ้ใครเป็น
ราคาหลักสิบหลักสิบ
คนทำ
เป็นที่มีทีมงานทำครับพี่ๆทำอยู่ที่ร้อยเอ็ดแต่ข้นมนี่ทำเองเอามาบริการราคากันเองกันเอง
โอ เออได้ขอชมราคาสินค้าได้ไหม
ให้น้องๆได้ ทีมงานได้กินของสินค้าดีมีคุณภาพ
อันนี้อันกล่องเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ 50 คะแนนครับ
กล่องละ50 คะแนน
ครับอันนี้ส้ม
โอ้
สดส้มคั้นสด
โอ้แช่น้ำแข็งก็ยังดีครับพี่น้องเหมือนกันใช่ไหมสองทางนี่
เหมือนกันครับ
โอ้ มื้อนี้เอารถมาเองเลยมื้อนี้ครับพี่น้องครับ จวดจ้าดฟาดบึ้มจากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ด
สุดยอด สุดยอด อ้าว อย่าลืมนะพี่น้องครับ
มีคีย์บอร์ดเครื่องดนตรีอาจารย์แม็กกี้อยู่ข้างใน เดี๋ยวก็ตามมา เดี๋ยวคนก็ตามมา
โอ้ มีอุปกรณ์ของอาจารย์แม็กกี้ด้วย อาจารย์แม็กกี้เป็นคนที่ไหนครับ
อาจารย์แม็กกี้อุดรครับ แต่ว่ามาอยู่ร้อยเอ็ดด้วยกัน
อ๋อ
ทำงานอยู่ร้อยเอ็ดด้วยกัน
ครับผม ครับผม
ก็เลยจะร่วมเดินทางด้วยกันปีนี้
โอ้ จวดจวดจวดครับ สุดยอดที่ประเทศครับ
คุณช่องลุงตู่ โอ้ ยอดซับกี่แสนแล้วครับตอนนี้
ว่าไม่ถึงแสนหรอก หลักหมื่น หลักหมื่นครับ
ยอด
คนดูก็ประมาณพันกว่าๆ ครับ
ดีครับ
ตอนนี้กำลังดีเลยดิ คนกำลัง
เริ่มเรื่อยๆ นะ
คนกำลังเริ่มดูเยอะแล้ว แต่ก่อน 500 200 300 ตอนนี้เริ่มหลักพันแล้ว ต่อไปไม่แน่อาจจะเป็นหลักหมื่นก็ได้ ข้างหน้าอาจจะเป็นหลักแสนก็ได้ครับ
ไปเรื่อยๆ ครับ
ขึ้นอยู่กับเอฟซีแฟนคลับเด้อครับ นั่นแหละครับ อย่าลืมมา
ยอดซับ 3,000 กว่า ทำเรื่อย
ทำไปเรื่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวก็สิ่งดีๆ กำลังจะตามเข้ามา เดี๋ยวก็จะขึ้นเองนั่นแหละ
ครับผม
เอาสู้ๆ ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ พี่อุเทนครับ
ครับ
จวดๆ ครับพี่น้องครับ
ทีมงานนี่เดินทางมา
หม่องไหนเริ่มฮกเริ่มอันนั้นก็เริ่มแล้ว มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว ของแม่สุภาพแล้ว กับลุงตู่ก็สิออกมาสแตนบายอาบน้ำแต่งตัวมานี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิบ่ขายหมูกระทะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามาซอยการซอยงานมื้อนี้ครับ งดหมูกระทะมื้อนี้ครับ <laughs> หมูกระทะบ่ต้องขายมื้อนี้ครับ แต่ว่าผู้ใดอยากซื้ออยากเหมาก็เหมาได้นะพี่น้อง ก็ไปแอนออกมาได้คือเก่า เปิดร้านแล้วก็มาขายได้คือเก่าครับ ผู้ใดอยากซื้ออยากอุดหนุนก็ แต่ว่าส่วนตัวแล้วจะออกมาอยู่ข้างนอกไปแล้วครับ มาซอยการซอยงานมื้อนี้ เฮ็ดหยังก็หยังก็ซอยกันครับมื้อนี้ เป็นมื้อสำคัญครับ มื้อสันวันดีจังใดก็ เอา ขออำนวยอวยพร ให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ ให้นำพาทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาให้โด่งให้ดังมีชื่อเสียงเด้อ ให้ร่ำให้รวย จวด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 ครับ รวยๆ ไปนำกันเด้อครับ เอา เฮงๆ รวยๆ ปังๆ หมานๆ ครับ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญเจริญเจริญเด้อ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเด้อครับ บ่มีหยังให้มีแต่คำอวยพรนี่แหละ นี่ก็อาจารย์นักดนตรีก็นี่นะครับ แต่งไว้ถ่าแล้ว เมื่อคืนนี่ก็ซ้อมอยู่นะ มื้อนี้จะเป็นมื้อซ้อมนะครับนี่ มื้อซ้อมแล้วครับเนี่ย มื้อแรกก็ขึ้นจวด ใครอยู่ดอก แต่ละคนเป็นคนเก่งๆ ครับพี่น้องครับ เพลงก็เป็นเพลงที่เคยเล่นมาแล้ว ก็เลยฮู้จักกัน กะลองใส่สักรอบสองรอบก็ได้แล้วครับพี่น้องครับ เอ้า โอเคครับพี่น้อง สำหรับความเคลื่อนไหวในมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปเด้อพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ช่องยูทูบ แล้วก็ช่องเฟซบุ๊กลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ส่งมอบของให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดจักหน่อยก่อนครับ เนี่ย มันสิไว้หม่องใด เดี๋ยวสิไปจัดไว้เรียงให้ใส่โต๊ะให้ ผู้ใดอยากกินมาเด้อ ผู้ใด ลืมฝากเนาะครับพี่น้องครับ บัตรราคา 119 คะแนนนะพี่น้องเด้อ เชิญชวน เชิญชวนซื้อบัตรในกลุ่มปิดครับ เพื่อจะได้เอานำเงินส่วนนั้นมาต่อยอดในงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเท่านั้นครับพี่น้องครับ แล้วกะผู้ใดบ่อยากซื้อบัตรก็มาหน้างานก็ได้ครับ หน้างานนี่บัตรโต๊ะ 500 คะแนนครับพี่น้องครับ เชิญชวนมากินโต๊ะจีน มาเต้นรำวงครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างนำกันครับที่นี่ รับรองครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับที่นี่ จวดจวดจวดครับ ขอบคุณผู้ที่ซื้อบัตรแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม จวดๆ ครับ